สวัสดีครับ พบกับช่องมอสโซล่าพาเที่ยวกับเกม Farming Simulator สองพันสิบเก้า นะนะครับ ก็ขอบคุณมอดไทยด้วยนะครับ ใน YouTube ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook แจกนะครับผมนะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ กับเจ้า Hino เอฟ เอ็ม สอง เค นะครับผม ก็วันนี้มี ภารกิจนะครับ ไปกู้รถเทรลเลอร์กันนะเทรลเลอร์ เนี่ยคันนี้นะครับ คว่ำอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ทางเทรลเลอร์นะครับ เราก็สามารถวิจัยเกียร์วิจัย ช่วงล่างได้นะครับ mod นะในเว็บนะครับ ก็ค่อนข้างสมจริงนะหางนี่ก็เป็นหางไทยนะ หางของอะไรเนี่ย ของอ้อสามมิตร หางสามมิตรด้วยนะ เซมิดำนะ เดี๋ยวเราไปเอาแมคโครกันนะครับ นู่นฟาร์มเราอยู่นู่นนะรถคว่ำอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเอา แมคโครกันนะ เทรลเลอร์ก็มาจอดเตรียมมาแล้วนะ ไปเกือบจะถึงแล้วนะนึกขึ้นได้ว่าต้องทำคลิปนะ ก็เลยย้อนกลับมาใหม่นะ ทำเล่น เราก็แมคโครขึ้นเทรลเลอร์นะ แมคโครก็โคมัตสุนะ เอ้ยมันโคมัตสุโทษโคเบโคเออ นะครับโคเบลโคโคเบลโคอะไรวะ mod เขาละเอียดจริงนะยอมรับนะ ซีรีส์อะไรเนี่ย เอส เค อะไรเนี่ย ไม่บอกนะโอ้ยมีพลังใบด้วยนะ เนี่ยสังเกตดูมียันลังเบียร์เอา ไม่ต้องบอกยี่ห้อนะเดี๋ยวโดนแบนนะ แต่กล่องเขียวๆอ่ะใช่เลยนะครับ อืม ละเอียดจริงๆนะ โอเค เป็นแมคโคร บูมยาวนะ โอเค แล้วก็ กด L ล็อกนะครับ ถ้าไม่กดล็อกนี่มันรถมอดมันจะเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูแผนที่ก่อน เออไปทางไหนใกล้สุดปะ พอๆกันนะ เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่า อันนี้เราต้องวิ่งช้าๆนะครับ เพราะว่า <coughs> รถมีสิทธิ์คว่ำได้นะ จากกู้ภัยจะกลายเป็นผู้ประสบภัยซะเอง เพราะนั้นก็ ขับช้าๆ ไปแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวจากผู้ประสบจากผู้ภัยจะกลายเป็นผู้ประสบภัย เลี้ยวเลี้ยวด้วยความเร็วเอ๊ะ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 นะครับ ช้าๆเนี่ยคันเร่งนะ สวยจริงนะ นะครับเป็นเอ่อเทรลเลอร์นะ เทรลเลอร์สิบสองล้อนะ ที่จริงอ่ะมันมันต้องเป็นหาง ถ้าเป็นรถพวกนี้นะครับเขาจะนิยมบรรทุกกันแบบหาง หางไอ้ หางโรเบตนะครับแต่อยู่โรงเก็บก็มีนะแต่ว่าหัวคว่ำอยู่นะ ที่จริงรถคันนี้ผมใช้บรรทุกรถเกี่ยวข้าวนะรถเกี่ยวข้าวก็เป็นมอดไทย รถเกี่ยวข้าวแต่ว่า รอบนี้ก็จะมาบรรทุกโค เพราะว่า เอ่อ เทรลเลอร์คว่ำนะ นะครับไปส่งเอ่อ ความความความ จริงๆเป็นสีเบรก ไปส่งไอ้นี่ ไอ้อะไรวะ เออ เออข้าวโพด ข้าวโพดสับนะครับข้าวโพดสับ แล้วทีนี้ลงเขาเร็วเกินนะเบรกไม่ทันนะครับคว่ำ เนี่ยวิ่งได้อยู่ไม่เกินยี่สิบนะ ยี่สิบกิโลเมตรนะ ใช้เมาส์ไอ้คีย์บอร์ดเล่นนะครับมันก็จะเลี้ยวมันก็จะแปลกๆ นี่คือ ครับ ตรงนี้ก่อนนะ เลี้ยวไปไม่ได้มัน จ้องจะคว่ำอย่างเดียวเลย เพราะนั้นเราก็ มาด้วยความยำเกรงนะแมคโครหนักนะ แมคโครหนักทางโคน มันก็จะ เอ็นเอ็น สามชาติ เหมือนจริงๆเหมือนกันเสียงเลย เทอร์โบมันมาโอ้ความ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  อันนี้เป็นเลนขวาปกติ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เกี่ยวป้ายเขาล้มอีกนะ ขึ้นเขาไหวไหมกี่กี่แรงวะเนี่ย เอ่อ เอฟ เอ็ม สอง เค กี่แรงนะ โอเค เราเลี้ยวข้างหน้านะ เราเลี้ยว เราจะขึ้นเขาไปนู่นนะ คือขึ้นแรงไม่ได้นะเลี้ยวเลี้ยวแรงไม่ได้เราจ้องจะคว่ำจริง คลิปนี้ก็เลยช้าหน่อยนะ นะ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  ความความความ ช้าช้าเท่าไหร่นะ ที่จริงมันเปิดเพลงด้วยนะกด V มันจะมีเสียงเพลงสไตล์รถแห่นะแต่ ผมไม่อยากเปิดนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ มอดไทยสวยสุดยอดจริงๆ ไปหาดาวน์โหลดกันได้นะเขาแจกฟรีนะมอดแบบนี้ โอเค ใกล้ถึงแล้วนะ มันที่จริงมันมีทางลัดนะ เดี๋ยวเราไปทางลัดนะครับ โอ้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  ทุกคน อ่ะเราก็มาวิจัยเครื่องไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ สุดยอดจริงๆนะ เนี่ยขับสองเพลาด้วยนะ เนี่ยเนี่ยนี่ครับนี่ข้างล่างเอ่อช่วงล่างของเอ่อ Hino เอฟ เอ็ม นะ เอฟ เอ็ม สอง เค นะครับผม นะรถในตำนานนะครับอีกรุ่นหนึ่งเนาะ เนี่ยดูเครื่องเนี่ยเครื่องน่าจะไม่ใช่เครื่องเดิมนะเนี่ยนะครับสีแดงแบบนี้นะ น่าจะคัมมินหรือเปล่า นะ แม่ดูท่อท่อนี่เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับระบบลมลืมอะไรนะ ขับสองเพลาด้วยประเด็นนะ สองเพลา เพลาเอ่อโบกี้แบบนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่าเนาะ นะครับที่มีแบบ แต่ก่อนมันจะคว่ำๆอย่างเงี้ยนะตรงเนี้ยเออ <laughs> นะ ก็เป็นแหนบนะครับแหนบแบบตุ๊กตานะ ก็ว่าอยู่ทำไมความง่ายนะครับเดี๋ยวเราไปเอาไมโครนะ เราจะยังไม่ปลด เขาเรียกว่า คลายล็อก คลายสายรัดนะครับเพราะว่า คือ เราไม่อยากเอาไมโครขึ้นอีกรอบนะครับเราแค่สกิดใช้ไมโครสกิดดันขึ้นหน่อยนึงนะ ใช้บูมยาวให้เป็นประโยชน์นะ เดี๋ยวเราคาไว้อย่างนี้ก่อนทุกคนนะครับ เราคาไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวความอีกนะ สองเผาขึ้นไหมขึ้นไหม ไม่ให้ขึ้น เดี๋ยวถอยไหม เออ เอ้านึกว่าขึ้นแมคโครแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวเราคาไมโครไว้อย่างนี้ก่อนนะเผื่อได้ได้ใช้อีกนะครับ คือเอาติดยังวะ เสียงถอยโคตรน่ารัก อ๋อไมโครติดติดกิ่งไม้นะทุกคน คว่ำคว่ำอีกแล้วครับท่านแต่รอบนี้ มั่นใจว่าขึ้นได้นะครับ บอกแล้วจากผู้ประสบภัยเฮ้ยจากกู้ภัยกลายเป็นผู้ประสบภัยซะเองนะครับ ตรงนี้ ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม เราต้องเอาให้ได้นะเราสายดันเพิ่ม ถ้าไม่คว่ำเมื่อกี้มันส่งได้อยู่นะ ได้ขึ้นได้ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้อยู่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  โอเค เอากันรถไหลนะครับ เอาบันไดโอ้ยหนักกว่าเดิม เดี๋ยว เอาไมโคร เก็บก่อนนะ โคเบลโค ยกอาร์มขึ้น ยกบูมขึ้นหน่อยนะ ครับรุ่นบูมยาวนะ อ่ะขึ้นไม่ได้ทุกคน โอเคเราตั้งลำใหม่นะครับผม ต้องได้สิ ต้องได้ต้องได้ต้องได้ บางทีทางลัดมันก็ทำให้เราเสียเวลาหนักกว่าเดิมอีกนะ ถ้าไปทางปกติป่านนี้ผมว่ามันถึงแล้วนะ อันนี้ต้องมาโยกใหม่ต้องมาอะไรใหม่นะ แต่ไม่เป็นไรครับ มันคืออุปสรรค เกือบจะกลับมาได้ครับทุกคน เย่ เกือบจะถึงแล้วนะทุกคน เกือบจะถึงจุดที่รถ เทรลเลอร์เรา คว่ำอยู่นะ โอเค โอ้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  ว้า ขวางลำเลยนะ เดี๋ยวเราถอยเข้านะครับ เราจะ เอ่อกู้กันแบบนี้นะครับเราจะไม่ เอาแมคโครลงจากรถนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขอถอยไปตั้งลำก่อนนะเอาหลังเข้าดีกว่านะ เออเดี๋ยว บูมขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะถอยเข้าตรงนั้นนะ กลับรถตรงนั้นนะครับมันมีที่ ต้องดูต้องดูบูมนะต้องดูบูมเลยนะ ได้อยู่ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย โอเค เสียงถอยหน้าหลังไว้ทุกคน เสียงดีจริงๆอ่ะ ดีจริง รถพ่วงก็นิยมใช้กันนะ โอเคน่าจะประมาณหนึ่งได้แล้วมั้ง กู้กันทั้ง หัวทั้งหางนี่แหละเนาะ โอเค มันจะงื้องักหน่อยเพราะว่าผมใช้ เมาส์ไม่ได้ใช้จอยสติ๊กนะ โอ้ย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  ครับผม กูได้สำเร็จโอ้ยมันจะทะลุทะลุหน่อยเอา เดี๋ยวกระบะเราเป็นรูนะ กูได้สำเร็จแต่ เอา ติด อุ้ย โอเคโอ้โอ้อะไรอะไรอะไร ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการมากู้รถ เทรลเลอร์นะ นะครับ ก็ใครมาดูคลิปนี้จนจบก็ขอขอบคุณนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องมอสโซล่าพาเที่ยวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสวัสดีครับ